ไป ก็เลยไปหานั่นให้แน่สิ หาอัน หาอันอันกระดาษหนังสือพิมพ์มูแข็งแข็งให้แน่กระดาษปฏิทิน ให้แน่สิ เสือไปหยัง ว่ายังที่เอาให้มาเขียน เอามาก กระดาษปฏิทินได้เสีย เขียนให้ตัว เขียนคาถา ใส่ ธรรมถังปากกาเสตัวเนี่ย ใส่ สูอยู่ไรก็อยู่ สูอยู่ไรกูสิหนีขันสูอยู่ไรกูหนี ขันสูอยู่ไร เจอดีกันเมื่อแรกนี่ เขียนใส่ตีไปกุกบุก นั่น
เขียนกระดาษใส่กระดาษนี่บ่ครับ
เออ
เอาไว้เขียนใส่แผ่นทองแผ่นหยังบ่ครับ
บ่ ตีใส่กระดาษตรงๆดอนๆเลยล่ะ มาดิ
บักบกอยู่กลางวัดบ่ครับหลวงพ่อ
มันเอากกบกต้นอยู่
ผีภาษา
พักกระตูเขานี่รอทางคล้องพี่
อืม
มาดิก็ ตีแล้วก็ ยังไม่ได้ก็หอบ แต่ว่าสิดีอยู่ สิดีอยู่ มาดิหอบ สาดกับอัน เฮาบ่มักมุงมักแม่งบ่เอาดิมุง หกหกเจ้าทั้งไตมันเป็นแปลนตะกี้ บ่คือซุมื้อนี้ บาดนี้เสียง กลางคืนมา วืดวาดวืดวาดนกเขามันหลายๆปูแม่มันลงบักขุมเขาฝังคนเนี่ย
ปูสาดบ่ครับ
แม่น
ไปนอนทับหั้นเลย
นอนใส่หันเอ้ย
อยู่ปราสาทบ่ครับหรืออยู่ไส
เอออยู่ป่าช้าเนี่ยมันก็เป็น แนวหีบมันใหม่มันมันผูแล้วแม่นบ่ล่ะดินก็ยุบลงมันเป็นห้างใบไม้ก็ร่นเต็มน้ำเดือนสิบสองเนาะ
ครับ อ๋อ
ห้วย
อ๋อ เอา เขาเอาคนไปฝัง
เออ มันนี่ก็นอน
ฝังแล้วมันยุบ
เออพอนอนลงไปปั๊บ บาดนี้ นี่มันสิขับไข่ขับข้าไปบ่แม่นฝันบ่แม่นบ่แม่นบ่ฝันบ่แม่นบ่แม่นหลับอีหลี พอลงไปปั๊บนี่ ปรากฏว่ามันแจ้งจังปังคือกลางเว้น กลางเว้น เสียงมันโศกัน โศกันเพิ่นมาแล้วว่าซั่น
มาแล้วเดียว
เออเพิ่นมาแล้วว่าซั่น
อันนี้ครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่ครับ
แม่น
สินอนก็บ่แม่น สิตื่นก็บ่แม่น
แม่นหูก็ได้ยินเสียงนก กูกนกฮูกฮ้องอยู่เพิ่นมาแล้วว่าซั่นเอาเตียงไว้รับเพิ่นว่าซั่น ว่านี่ บัดนี้สิขึ้นไปทางเฮียนเขา ไฟกับสายไฟก็แจ้งๆไฟแห่งแดงๆสายไฟแจ้งๆอยู่บัดไปค้ำเบิ่งสายไฟเพิ่นมันเชียงใหม่
อืม
เฮียนเฮียนหลังใหญ่ๆเพิ่นมันมันโพ้น
อ่า
โพ้นหน่วยใหญ่โพ้นหน่วยใหญ่ก็เฮียนหลังใหญ่
เขาอยู่โพนติ
เอออยู่อยู่โพ้นมันก็โพ้นก็บ่แม่นน้อยโพ้นเนาะ
โพนผีปราสาทบ่ครับ
แม่น บัดนี้ก็
โพนปลวกอ้นนี่แม่นบ่หลวงพ่อ แม่นบ่
โพ้นปวกหน่วยใหญ่เนี่ย โพ้นปวกนี่บัดนี้ หมู่เล็กน้อยก็เล่นน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขาเล็กน้อยเล่นไงคุบอยู่เนาะ
ในโลกของเขานั่นน่ะ
เอออยู่ในเมี่ยงอันนั้นในบ้านอันนั้นน่ะในผีปราสาทนั่นน่ะ
บ้านผีปราสาทนั่น
เออ บ้านนี้ก็ เอาเตียงมาเอาเตียงมาซั่น พอเอาเตียงไป ในคำในนั่นกับคือกับผู้ใหญ่กำนันถิ่น กับพญากนั่นถินยังจื้อได้อยู่เท่าซุมื้อนี้ซ้ำว่ามันเห็นอีหลีผู้นี้ ว่าบ่ได้อยู่ได้นอนผู้นี้บัดนี้บัดนี้ พ่อ เอาเตียงมาว่าซั่น บักหัวหน้าหมู่บักไปนำอีนั่นน่ะก็เห็นนี่นั่น
ครับ
มันที่ไปฆ่าน่ะ
บักไปเออ บักอีไปนำอีนั่นก็เห็น ไปไปไปเอาบอกหมู่เลยบักหัวโจกหมู่มันน่ะแต่ว่าไหนอีมันยังนี่ไป
อืม
เออ บักหัวโจกหมู่ตัวมันยังนี่สั่งหมู่ได้ ไปไปไปสู้ว่าซั่น ไปเอาของไปถวายเพิ่นว่าซั่น มันว่าแต่ว่าเตียงบ่นั่งเอามาสิยืนอยู่ ยืนอยู่ บัดนี้ก็เลย แม่นหยังหนูก็เลยว่า เอาหยังมาให้ มันก็เลย เอาอัน ได้พระมาสามองค์นะมันว่าดิ ว่า ได้พระมาสามองค์ เจ้ามาถวายพระ
พระอยู่อั่นในฝันนั่นบ่ครับ
เออ
อืม
อยู่ในอันนั้น
สะลึมสะลืออยู่นี่
เออ คนก็เซลเซลดิคนที่เป็นร้อยพุ่นเด้ จังว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้หนุ่มเข้าไปประชุมนี่ละเด็กน้อยก็เรียนเจกขี้ดินอยู่น้ำเลินหมุนก็มีบาดนี่ก็
โอเค เออ
เอาว่าเอาว่าอะไรมาไปเพิ่นเอาว่าพระยืนสององค์
อืม
ที่หลวงพ่อว่าที่ที่ยังมันเรา
พระยืน
ได้ไปโกนนั่นบ่
เออ พระยืนสององค์บัดนี้ยืนสององค์นี้เดี๋ยวมึง พ่อเขาเอามาถวายมันบ่แม่นเพชรมันเป็นมุกมันเพชรเดียมยุบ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 แต่ยืนจังซี่
มันพระยืนอ๋อ
เออเจ้ามืออยู่ข้างนี่ล่ะ
คือยังพระจัดใหญ่นี่บ่ครับ
เออยืนจังซี่บัดนี้แก้วคอนอนคอนอนอยู่นี่
แก้วอยู่มือเพิ่น
อืม
แก้วอยู่มือพ่อเขาเอามาถวายแล้วเขาก็รับเอาแต่บ่นั่งนี่ยืน เขานั่งอยู่
เอายืนรับเอา
แต่ว่าเออที่แรกเอาพระมาตั้งเป็นเตียง บัดนี้แก้วกิ้งของนอนคอนอน ก็ได้อืม มันสิหลุดมือเพิ่นเสียก็เลยกำเอาอยู่หั่น เลยเอาเข้าไว้ในปากเท่าอยู่นี่แล้ว
อืม
ก็เลยเอาเข้าไว้ในปากบานี้ ก็เลยเอาองค์สองมาคือยืนอันเดียวกัน
เอาเหรอครับ
ยืนคือกัน
แต่อันตัวนี้ก็อันเดียวกันสีเดียวกัน
มีลูกแก้วบ่ครับบัดนี้
บ่อันนี้บ่มีหยังเออ
องค์สองบ่มีองค์แรกมี
เออองค์ที่แรกยังมีองค์สองบ่มีบานี้องค์ที่สาม กำลังสีกำลังสีอัน อันจับเอาน้ำเขาแต่ว่าฐานบักบาก ฐานบ่เต็ม
ฐานรอบบ่เต็มครับ
อืมฐานถอนฐานบ่เต็ม องค์นี้ฐานบ่เต็มก็เลยพอจับแล้วมันเลย เสด็จจังไหนวุ นอนเมียขึ้นก็ลุกขึ้นภาวนา นั่นแหละ ตะกี้หมู่เถายกคู่หน่อยไปเฮ็ดแดนผ้าวันเดียว แดนผ้าวัน โง่คุ้ยแต่ขอกพุ่น มันบ่แม่น
ในในในปราสาทนั้นบ่ครับ
แม่น ปราสาทนั้นมีอยู่สี่สิบไร่
ป๊าดนี่ผมต้องเผาเป็นร้อยพันพู้นติ ปานนั้น
แล้วบักดำอยู่ไสครับบัดนี้หลวงพ่อ
บักดำอยู่ทางพี่ทางเขาทางรถไฟทางไงพี่
มันไปกวนคนบ่หลวงพ่อ
แม่น
เตือนพาบ้านบ่ติครับ
อือ
ไปกวนคนบ่ได้อยู่ได้เซาแล้วว่าติ
อือ เออยังว่า เออเขาเจ้าสิอันนั้นปานนั้น คนคนบ่เห็นดิมันบ่จัก คันว่าเขาว่าบ่อวดนี่เขาสิ เฮ็ดให้มันดีให้มันเบิ่งอยู่ ภาษาขี้มูลาหมาแหงมันมาคุย
<laughs> แต่ลืมไปหลายกว่านั้นติครับ
เออซะลืมหลายก็ได้ บ่แม่นเว้าอีหลีเศร้า เว้าธรรมดานี่ล่ะ เขาลืมหลายกว่านั้น หลวงพ่อลืมหลายกว่านั้น
ได้มาหลายหลายจนลืมหมดแล้วติครับ
เออ นี่มาตั้งอยู่สิบสองปีพุ่น ตัวบอกกี่แดก ที่กรรมก็ หลวงพ่อก็เห็นมาเขาเจ้าเห็นอิหยังมา ลำสองลำเชียงยังเห็นหมด บ่นว่าแต่ สมี
มันจะส่ำนี้บ่ติครับ
แม่น
คักกว่านี้ก็ ได้เห็นหมดแล้วติครับ
แม่น เห็นมาหมด บ่แม่นว่าคิด พ่อคิดเดาเว้าไปผู้นั้นก็เป็นอาจารย์กูผู้นี้ก็เป็นอาจารย์กู
<laughs> จักพ้อเพิ่นยามใดติครับ
อือเขา เจ้าพ่อเพิ่นอยู่ไส
<laughs>
ทางบ้านนี้หลวงพ่อเบี้ยเบี้ย หาเอาคนตายมาอาบ
อืมเพิ่นปากตายปากบ่ได้บาดนี้
เออบ่เห็นที่ไสบ้านเก่าน้อย
ครับ
ไสบ้านเก่าน้อยยังยังว่าให้เถาวัลย์ม่วงอยู่
อืม